สวัสดีครับ KTK Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ 12 โวลต์นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็น New Model ของ 2021 รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่น TWW นะครับ รุ่นนี้จะมีด้วยกัน 3 ขนาดนะครับ ตัวกลางที่เห็นอยู่จะเป็นขนาด 45 ลิตร มันจะมีตัวเล็กสุดนะครับ 35 ลิตร 45 ลิตร และ 55 ลิตรนะครับ โมเดลนี้เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ย่อลงมาจากรุ่น TWW 75 นะครับ รุ่นนี้จะมี 2 ฝาแยกกันนะครับ แต่ว่าด้วยขนาดที่มันใหญ่และยาวนะครับ เทอะทะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะประมาณ 20 กว่ากิโล ปี 2021 นี้ทางโรงงานก็เลยย่อลงมาให้มันเล็กนะครับ เหมาะแก่การพกพาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์ว่ามี 2 ช่องแช่เหมือนเดิม แต่แค่ยุบจาก 2 ฝามาเป็น 1 ฝานะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดภายนอก ตัวรุ่น 35 ลิตรนะครับ 35 ลิตร ขนาดภายนอกของเขา ความกว้าง 46 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 71.1 เดี๋ยวผมจะปัดเศษนิดๆหน่อยๆผมจะปัดขึ้นปัดลงเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้จำง่ายครับ ความกว้าง 46 เซน ความยาว 71 เซน และความสูง 44 เซนนะครับ ส่วนรุ่นถัดมานะครับ จะขยับมาเป็นทีละ step step นะครับ ทีละ 10 ลิตร ความกว้างความยาวจะเท่ากันหมดนะครับ จะต่างกันที่ความสูง 6.5 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นตัว 45 ลิตรเนี่ย ก็จะมีความกว้าง 46 เซนเท่ากัน ความยาว 71 เซนเท่ากัน ความสูง 50.6 นะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับ 55 ลิตร ความสูงจะเป็น 57.1 นะครับ 57 เซนติเมตร คือตัวตู้เย็นเนี่ย มันจะยาวไม่ถึง 50มันจะไม่ได้ยาวถึง 71 หรอกนะครับ แต่ว่าเขาจะวัดรวมไอตัวด้ามจับมาแล้วนะครับ ด้ามจับกับล้อที่มันเกินเข้ามาใน body นะครับ ก็จะค่อนข้างยาวขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีด้ามและล้อเพื่อการเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ส่วนวัสดุภายนอกจะเป็น ABS นะครับ สังเกตว่าผิวจะออกแนวขรุขระนิดนึงนะครับ เพื่อกันรอยขีดข่วน จะออกแบบมาให้ดูเหมือนกับว่าค่อนข้างดุดันเข้มขรึมนะครับ ส่วนภายในก็จะเป็นพลาสติก food grade นะครับ สีขาวๆนี่ใช้งานแช่อาหารได้ปลอดภัยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูข้างในกัน ด้ามจับนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเกวียนนะครับ ไถคือเวลาเราจะปลดตรงด้ามจับมือจับนี้ออกนะครับ มันจะมีที่เกี่ยวล็อกอยู่สองข้างนะครับซ้ายขวาเราดันขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เวลายกก็จะยกแบบนี้ ยกลากแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสบายมือ น้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะอยู่ด้านเดียวกับตรงล้อนะครับ คือเวลายกเนี่ย ล้อจะรับน้ำหนักคอมเพรสเซอร์ไป จะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆนะครับ ที่ว่าจะต้องยกแบกคอมเพรสเซอร์ไปด้วยก็จะ หนักนะครับ ทีนี้ เรื่องแผงระบายความร้อนนะครับ แผงระบายความร้อนจะอยู่ด้านล้อ ห้องคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะอยู่ด้านนี้เลย ผนังเนี่ยจะป้านลงประมาณ 45 องศานะครับ เพื่อกันละอองน้ำเข้าไปที่ห้องคอมเพรสเซอร์นะครับ ล้อก็จะเป็นล้อขนาดใหญ่ สามารถลุยได้ทุกพื้นผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหญ้า ทางลูกรัง พื้นดินต่างๆ ลุยได้หมดนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ผนังระบายความร้อนมันจะป้านลงทั้ง 3 ด้านเลย ด้านหลังก็จะมีอันที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น port สำหรับเสียบแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ เผื่อว่า เวลาใช้งานระหว่างวันเราไม่อยากจะแบกแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ หรือแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเนี่ยเราพกแผงเล็กๆนะครับ มาเสียบใช้ระหว่างวัน ใช้ควบคู่กับแบตเตอรี่แบบพกพานะครับ เป็นแบต lithium ion ขนาด 15.6 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ สามารถเสียบเข้าไปได้เลย จะใช้แบตเตอรี่หรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้จะมีมาให้เลือกรุ่นที่มีแบตเตอรี่ หรือที่ไม่มีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ รุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่เขาก็จะมีฝาปิดมาให้นะครับ ฝาปิดล็อก สีดำนะครับ แบบนี้ แต่ถ้ารุ่นที่มีแบตเตอรี่ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ก็จะมีแง่งล็อกตรงนี้เข้าไปนะครับ เวลาเปิดปิดแบตเตอรี่ก็จะกดปุ่มตรงนี้ค้างนะ มีปุ่ม power เปิดปิด แผงโซลาร์เซลล์ก็สามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ พอเต็มเดี๋ยวเขาจะตัดเองนะครับว่าไว้ใช้งานตู้เย็น หรือ เวลาเราเดินทางในรถยนต์นะครับ เราก็ใช้สายไฟช่องจุดบุหรี่เสียบช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์มาเสียบเข้า port ตรงนี้ได้ พอถึงปลายทางค่อยสลับมาใช้ตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ได้ ถ้าตู้เย็นทำความเย็นมาแล้ว แล้วแบตเตอรี่ชาร์จเต็มเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงบวกลบนะครับ ก็ถือว่าถ้านั่งปิกนิกหรือว่าสำรองไฟชั่วคราวเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าไม่ต้องแบกแบตเตอรี่หรือลากสายไฟไปนะครับ ตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นด้ามจับนะครับ เวลาจังหวะจับยกตู้เย็นนะครับ ทีนี้ฝาปิดรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะดีไซน์มาให้มันเป็นทรงคล้ายๆ ทรงแบบสั้นแต่สูงขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ฝาเนี่ยมีขนาดสั้นลง ฝาเวลาใช้ไปนานๆก็จะไม่แอ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัว ล็อกฝามาให้ด้วยนะครับ ตัวล็อกฝาตรงนี้ก็ใช้งานสะดวกนะครับ คือเรากดไปเลยมันก็จะล็อกให้เองนะครับ ฝาเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ เรายกขึ้นออก จะมี ร่องแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถนัดเปิดฝั่งนี้เราก็มาสลับฝั่ง ตรงนี้ได้ เผื่อว่าสายไฟหรือว่าช่องที่วางในรถยนต์ของแต่ละท่านครับ เปิดฝั่งโน้นไม่ถนัดก็มาสลับเปิดฝั่งนี้ได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอสลับกลับมาฝั่งเดิมก่อน ตัวนี้ภายในนะครับ พอเปิดฝามา ดีไซน์ข้างในก็จะค่อนข้างสวย สวยกว่าเดิมนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายมือนะครับของผมเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เหมือนสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นทำเป็นลายนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี เขียงมาให้นะครับ สำหรับหั่นผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ที่เราแช่อยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็จะมีตัวล็อกเขียงมาให้ เวลาจะใช้เขียงก็ปลดตรงนี้ออกนะครับ ดึงเขียงออกมา มาวางตรงบล็อกตรงนี้นะครับ วางเขียงแล้วก็สามารถหั่นทำกับข้าวถือว่าเป็นโต๊ะกับโต๊ะอาหารโต๊ะทำกับข้าวย่อมๆได้นะครับ พอใช้เสร็จก็ล้างแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับ ล็อกกันเขียงหล่น ทีนี้มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็น แบ่งเป็น2ช่องนะครับ ช่องใหญ่ก็คือมันจะลึกลงไปนะครับ แล้วก็ช่องเล็กมันจะตื้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าด้านล่างจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ทั้ง2ช่องแยกกันนะครับ ไฟเปิดปิดอัตโนมัติตามฝานะครับ พอฝาปิดไฟก็ปิดด้วย ช่องใหญ่จะมี จุกระบายน้ำนะครับ จุกระบายน้ำ สามารถล้างทำความสะอาดได้ค่อนข้าง ง่ายดายนะครับ เวลาแช่อาหารสดพวกนี้ถ้ามันเปิดตู้เย็นแล้วมีกลิ่นเนี่ยเราก็ใช้น้ำฉีดใช้ซันไลต์หรืออะไรก็แล้วแต่ล้างใช้ฟองน้ำถูๆแล้วปล่อยน้ำออกได้นะครับ ส่วนช่องเล็กนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าด้านล่างเป็นคอมเพรสเซอร์ก็อาจจะต้องใช้ฟองน้ำจุ่มๆเอานะครับ จุ่มแล้วซับออก 2ช่องนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวากันได้อิสระ จะปรับช่องไหนให้เย็นกว่าช่องไหนก็ได้นะครับ และสามารถ ปิดการทำงานของช่องใดช่องหนึ่งได้ด้วยนะครับ เผื่อวันไหนที่เรามีของแช่น้อยนะครับ เราจะมากองไว้ช่องใดช่องหนึ่ง แล้วก็ปิดการทำงาน ปิดการทำความเย็นของอีกช่องหนึ่ง ก็จะทำให้ตู้เย็นเนี่ยเย็นเร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาทำความเย็น เล็กลงนะครับ พื้นที่ในการทำความเย็นเล็กลง ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปิดวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ ตัวนี้พอเราเสียบแบตไปแล้วเครื่องจะยังไม่ standby นะครับ เราต้องมากดปุ่ม power ด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับ กดค้างนะครับ พอไฟสีน้ำเงินติดเครื่องที่จะติดแล้ว ก็มาดูนะครับ อันนี้พอเครื่องติดปุ๊บหน้าจอจะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ กดเวลากดเปิดเครื่องเนี่ย กดแบบนี้จะไม่ติด เพราะเขากันมือเราเผลอไปโดนนะครับ เราต้องกดค้างเอาไว้นะครับ เวลาจะเปิดหรือปิดเครื่องต้องกดค้างนะครับ ค้างประมาณ 2-3 วินาที ทีนี้พอหน้าจอติดแล้วนะครับ ก็จะโชว์อุณหภูมิของช่องซ้ายและช่องขวา ช่องขวาเนี่ยจะเป็นช่องที่ติดกับคอมเพรสเซอร์นะครับ จะเป็นช่องเล็ก วิธีการปรับอุณหภูมิ ปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับ จะปรับอุณหภูมิให้เย็นลงก็ปรับไปที่ตัวลบ จะติดลบเท่าไหร่ก็ติดก็ตั้งเซตได้นะครับ ส่วนถ้าจะปรับอุณหภูมิของฝั่งขวา เราก็กดปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตัวเลขฝั่งขวาก็จะกระพริบ แล้วก็ตั้งขวาตั้ง ให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ จะแบ่งช่องหนึ่งเป็นช่อง freeze อีกช่องหนึ่งเป็นช่องแช่เย็นธรรมดาก็ได้ หรือจะ freeze ทั้งสองช่องก็ได้นะครับ ทีนี้ ก็จะมากับโหมดของไอ้ตัวปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะมาเอาไว้สั่งงานปรับเป็นโหมด Max นะครับ แล้วก็ปุ่ม Eco ก็คือเน้นเย็นไวและเน้นประหยัดพลังงานนะครับ อย่างตอนสตาร์ทเริ่มแรกถ้าท่านใดอยากจะให้เย็นไวก็ใช้โหมด Max ไปก่อน แล้วพอตู้เย็นเนี่ยเย็นได้ที่ทำความเย็นของแช่ข้างในเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปรับมาเป็น Eco นะครับ เพื่อประคองความเย็นเฉยๆ ก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ใช้งานแบตเตอรี่ได้นานขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่จะเห็นว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันจะหมุนสักพักหนึ่งนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนั้นคือหน้าจอ ล็อกปุ่มกดนะครับ เขาจะล็อกปุ่มกดอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้มือเผลอไปโดนหรือใครมากดเล่นนะครับพอกด จะเซตอะไรก็จะกดไม่ได้ ทีนี้เวลาเราจะปรับอุณหภูมิตอนที่จอมันล็อกไปแล้วเนี่ย กดปุ่ม ถ้าเราไม่ได้กดปุ่มมาสัก 5 วินาทีบวกลบเนี่ย จอจะล็อก ทีนี้จะปลดล็อกใช้ 2 นิ้วนะครับ มา กดที่ปุ่มบวกและลบพร้อมกันนะครับ กดค้างเอาไว้จนกว่าจอจะหมุนทวนเข็มนะครับ อันนี้คือตั้งค่าได้แล้ว นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงไอ้ปุ่มตั้งค่าตรงนี้ ถ้าเรากดปล่อยกดปล่อยเนี่ยมันก็จะเป็นปรับโหมด Max กับ Eco แต่ถ้าเรากดค้างนะครับ ก็สามารถ ตู้เย็นเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันพื้นฐานของเขานะครับ สามารถเช็คแรงดันต่ำตัดของแบตเตอรี่ได้ ตั้งได้ 3 ระดับนะครับ HML นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของแบตเตอรี่ หรือเราอยากจะให้ตู้เย็นตัดที่กี่โวลต์ก็ปรับได้ ตู้เย็นเนี่ยจะไม่ใช้จนแบตหมดเกลี้ยงนะครับ เขาจะตัดก่อนที่แบตหมด เพื่อป้องกันแบตเสื่อมนะครับ แล้วก็มากับ พอร์ต USB นะครับสำหรับเสียบชาร์จ ไฟโทรศัพท์ หรือลำโพงบลูทูธที่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็ ฝาด้านบนก็จะมีบล็อกเอาไว้วางแก้วน้ำได้4แก้วนะครับ ก็ด้านหน้าไอ้ตรงนี้ผมลืมบอกไปจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง นะครับ อุณหภูมิที่สามารถทำได้ก็ตั้งแต่ 20 องศา ลงไปถึงติดลบ 20 องศา ปรับ step บวกลบได้ทีละ 1 องศานะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้ในตัวเอง จะเสียบช่องจุดบุหรี่ในรถก็ได้ หรือว่า จะ แปลงดัดแปลงครับ คือสายที่เขาให้มาในเซ็ตเนี่ยจะเป็นสายไฟช่องจุดบุหรี่เสียบช่องจุดบุหรี่เนี่ยยาว 3 เมตรครึ่งนะครับ ตั้งแต่หน้ารถยาวมาถึงท้ายรถได้นะครับ 12 และ 24 ใช้ได้เลย หรือถ้าท่านใดจะไม่สะดวกใช้แบบนี้ เพราะกลัวหลวมก็จะเอาหัวไปดัดแปลงได้นะครับ ตัวตู้เย็นเนี่ยเขาจะมีฟิวส์มาให้ ตัวฟิวส์ จะอยู่ด้านหลังในกรณีที่เราดัดแปลงสายไฟและ เสียบผิดขั้วนะครับ แบตเตอรี่ไอ้ตัวฟิวส์นะครับเขาก็จะตัดให้จะเป็นฟิวส์ที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ครับตัวละ 5 บาท 10 บาท 15 แอมป์นะครับ ถอดออกง่ายนะครับ เวลาถ้าฟิวส์ขาด สูบเข้าไปนะครับ ทีนี้ ถ้าใช้ไฟบ้านนะครับ ใช้กับไฟบ้าน เราก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ แปลงจากไฟ 220 โวลต์มาเป็นไฟ 12 โวลต์เข้าตู้เย็นนะครับ ตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานจะใช้กำลังไฟประมาณ 60 วัตต์บวกลบนะครับ ก็จะมีโหมด Max Eco แล้วแต่ว่าจะกินมากกินน้อย ซึ่งไม่มีผลอะไรกับการใช้งานในรถยนต์ ไม่กินน้ำมัน มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ฟิวส์ตัดหรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์มีปัญหา เพราะเขาใช้ไฟน้อยนะครับ อย่างช่องไฟช่องจุดบุหรี่ในรถก็จะเขียนกันว่าจ่ายไฟได้ 120 วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้กินไฟแค่ครึ่งเดียวเอง ยังสามารถใช้กล้องหน้ารถหรือชาร์จโทรศัพท์มือถืออื่นๆได้ตามปกตินะครับ ก็ วันนี้น่าจะ เพียง พอเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้และท่านใดสนใจตู้เย็น 12 โวลต์ 24 โวลต์ ตู้เย็น DC นะครับ รุ่น TWW นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจหรือทางไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ